หัวด่านโลหิตกระท่อมเอ้ยกระท่อมโลหิต
ที่ แบบนี้ว่ะ
ตั้งไงวะ ไม่รู้ตั้งไง
ไปดูจีเครื่อง
แต่ว่า
ข้างหลังข้างหลัง
เครื่องปั่นไฟก่อน
มันเอาไว้อัดไอ้พวกเนี่ยมันเอาไว้อัดพวกไฮไลท์อ่ะผมไม่ได้ใช้
ไหนวะ ใช่ พี่อยู่เนี่ยรถเหลืองเนี่ย
รถเมล์นะ
โอเค
ตรง
3คนนะเครื่องเนี้ย
ตรงบ้านกลางมีนะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ตัวอะไร ตัวอะไร
ไอ้เหี้ยปองแปงเต็มวอไอ้เหี้ย
ไอติมวอ
ไอ้เหี้ยหลอนเลย อะไรวะ
ตกใจเลย
มาไล่ไปใช่ไหมเดี๋ยวปั่นเอง
ปั่นตรงนี้ไม่ได้วะเอ้ยเดี๋ยวพี่ไปปั่นไอ้ตรงบ้านนู้นนะ
คนกินกูล้มไม้เลยสัตว์มาดิไอ้เหี้ยกูล้มไม้เลยไอ้เหี้ยแม่
วิ่งไปเรือ
ใครมีประตูแห่งโอกาสเล่นไปนะพี่ไม่มีนะ ยังวนแมสไม่ค่อยเก่งเลยเนี่ย
โอ้โหไอ้สัตว์แม่งยัง ถึงอีก ไอ้เหี้ยทำไมตอนมันไม่หายตัวแม่งวิ่งไวยังวะ
ตอนไม่หายตัววิ่งไว
ไม่ เวลาเข้าเฟสกับออกเฟสอ่ะมันจะวิ่งไวเป็นพิเศษเว้ยตัวเนี้ย
ใครวิ่งมา
ไม่ใช่
อยู่ทางซ้ายนะพี่อยู่ทางขวานะท็อปปะเอ้ยไม่ใช่ท็อปพี่เบสปะไม่ใช่เบส
มัน มันออกเฟสนานแล้วเว้ย
ผมอยู่กับไอ้หยองเลยตอนนั้น
ใครอยู่บ้านใหญ่อะ ใครอยู่บ้านใหญ่อะวิ่งมาเมื่อกี้
มันออกเฟสนานแล้ว
พี่ปั่นเอาไว้30แล้วเครื่องเนี้ย
ไม่เครื่องบ้านใหญ่ผมเครื่องหน้าบ้านใหญ่ผมยังปั่นอยู่
เป้าปะ
ไม่รู้ครับดู มันไม่เข้าไม่เข้า
เฮ้ย
น่าจะมาพี่ปะ
หยองนี่ หยอง
จะเสร็จแล้วนะเครื่
หลังหลังไอ้เหี้ย
องนี้จะเสร็จแล้วนะ
แม่งเว้ย
ซ้ำ
อืม
แทงหลังจึก
ผีก็ตก ไอ้ผีก็กลัว
<laughs> ไม่มีแทงหลัง
ที่ไปแล้วอ่ะอยู่ไม่ได้แล้ว
ประเด็นก็คือคอเล
น่าจะ ปล่อย
ตผมไม่มี perk อะไรเลยไม่มี perk แทงหลังไม่มี perk ตายยาก
แม่ผีก็รัว
perk สำคัญไม่มีเลยเหรอ
มีแค่ perk มีแค่ self-care ประตูแห่งโอกาสแมวแล้วก็ยืดหยุ่น
self-care ก็ work ละไปตรงนั้นหยองเดี๋ยวไปช่วยนะ จะเสร็จแล้ว เสร็จละไปละ
ไอ้ผีก็รัวเอ้ย
กำลังไปมี borrow นะ borrow เขียว ถ้ามันซ้ำก็
หมดแล้วอ่ะ
ผมเห็นเงา ไม่
มี borrow นะ เดี๋ยวแทงให้ทีหนึ่ง
ไม่อยู่อ่ะ
เสร็จแล้วเครื่องหนึ่ง
ไม่ได้ว่ะ
ไอ้สัตว์อยู่อ่ะ
ไม่ได้ ต้องให้มันตีพี่อ่ะหยองมันซ้ำนะไอ้เชี่ยแม่งซ้ำ
ไอ้ บอลหมดเหรอ ใครก็ได้มารับหน่อยไม่ทันละแม่งหลังแดงละ
พี่รับไปแล้วอ่ะ
ใครปั่นอยู่อ่ะ
พี่เอง
ตรงไหนอะปั่นตรงไหน
พี่รับได้แค่นั้นวะ
แล้วไม่อยู่แล้วเพราะมันต้องมาดูแน่
ตายฆาตกรขี้ซ้ำ
ไอ้เหี้ยหนูไปสัตว์
ทำไมตรงรถเหลืองไม่มีใครปั่นเลยอะ
เมื่อกี้พี่ชาร์จได้ทีนึงแล้วมันปั่นไม่ได้ไอ้หยองมันเพิ่งโดนแขวนอยู่เมื่อกี้
มันเห็นผมแล้ว
ไอ้ตรงบ้านใหญ่ท็อปปั่นไปยังเสร็จยังเนี่ย
ไอ้เหี้ยพิมพ์ได้ไหมไอ้เหี้ยพิมพ์ได้หรือยังไอ้สัตว์กูจะด่าหนูไปเหี้ย
อ๋อเครื่องนี้ติดไปแล้ว อยู่ไหนวะ อุ้ยมันไล่ท็อปต่อ อันนี้เครื่องใครอะ ใครปั่นไว้วะ
ใช่
โอเค
ผมเองอะถ้าครึ่งหลอดอะผมเอง
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละครึ่งหลอดนั่นแหละ ตรงรถเคนอะ มันมีสองอันตรงรถบัสแล้วก็ตรงรถเคน รถเคนข้างบ้านใหญ่
ผมกลับมาปัดตรงรถบัส
อ๋อเหรอเดี๋ยวพี่ไปช่วยตรงรถบัสอะ
ไม่โดน
สวย อยู่ไหนเนี่ยจะได้ไปแทงได้
ไม่โดน <laughs> แน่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 
โหเห็นแล้วตรงกลางแมปอะไรกันมันนะ
พี่ติดแล้วนะ ตรงรถบัสใช่ไหม
ใช่ตรงรถบัส
กำลังไปจะเสร็จยัง
จะเสร็จแล้วนะอีก 30เปอร์จะเสร็จแล้ว
ถ้าเสร็จแล้วพี่จะได้ไปหาคนอื่น
ลากตีนมาแล้ว
อีก30 เปอร์จะเสร็จแล้ว
โอเคพี่ปั่นเครื่องขอบแมป
20
ขอบ map ข้างบ้านฟ้า
ผมลากตีนมาแล้ว
พี่อยู่ไอ้ข้างบ้านฟ้านะขอบ map นะ ไอ้เหี้ยแล้วทำไมหยองแม่งโดนซ้ำว่าฆาตกรแม่ง ฆาตกรแม่งขี้ซ้ำที่เป่ง โอเคน่าจากทางนั้นอ่ะแล้วก็มาทางบ้านฟ้าตรงมา
อุ้ยโอ้โห
พี่ปั่นอยู่
อืม
โอ้แล้วท็อปอยู่นู่นคนละจุดเลยนี่ว่า พี่อยู่เป็นสามเหลี่ยมอะจุดสามเหลี่ยมอะ แต่พี่จะยังไม่ติดนะเครื่องเนี้ยเพราะว่าถ้าติดปุ๊บแม่ง no one แน่ๆ แล้วเดี๋ยวค่อยมาปั่น เบสไปรอช่วยได้ไหม
เออกำลังไปพี่แต่ที่เสียว
เดี๋ยวพี่ติดไว้
มันไปนะมัน
เหมือนกันนะ
99
ไปทางที่คนเดินอ่ะ
อ๋อทางคนเดิน
ทัน
พี่ปั่นอยู่
มาได้มาได้มาได้มันไปแล้ว
เออมันเจอผมแล้วว่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่ไป มาแล้วมาแล้ว ไปช่วยกันแทง
เฮ้ยโทเทม
กลับไปว่ะมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่มานี่มานี่หยุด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 มันอยู่ได้แล้วอยู่ได้แล้ว ไอ้เชี่ยฆาตกรขี้เฝ้าชิบเป่ง ท็อปอย่าพึ่งนะ
แล้วปั่นไฟกันไวเกินไงก็เออ
โดนตีเสร็จปุ๊บแล้วมันก็กลับไปเว้ย เดี๋ยวนะท็อปไอ้นี่ไว้ก่อนนะแป๊บนึง
เฮ้ยจะ phase สอง
มาแล้วมาแล้ว
ต้องจะ
แล้ว
มันมาแล้วนะ
phase สองแล้วนะ
กำลังไปมีบอลโลเบสมาช่วยดึงได้ไหม
ได้ได้ได้
หรือไม่เบสก็วิ่งล่อ ไม่ได้ว่ะท็อปเมื่อกี้มันต้อง phase สองว่ะเพราะว่าอยู่ไกลไกลจัดเลยอะ
phase สองเรียบร้อย
มันซ้ำแน่อะเราต้องช่วยกันบล็อกนะไอ้เนี่ย
ได้ ได้
ไปไปไปวิ่ง
เอา
มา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 มันกลับมา มาช่วยกันบล็อกหน่อย
มันไม่ได้ผม
โอเค ไล่
เออมันกลับไปไล่ท็อปมันกลับไปไล่ท็อป
มันกลับไปไล่ท็อป
เฮ้ย เฮ้ย
ผมไม้
เอ้ยเออ มันกลับมามันกลับมาโอ้
โอ้
แม่งเลย เฮ้ยมันพังไม้อ่ะ เวนเอ้ย
มันไปแล้วพี่เบส
มันกลับไปหิ้วเองอะ
ฮิวแล้ว
ยัง
เฮ้ยเอารูนมาเหรอทำไมมัน
เอาพี่เบส
โอ้
ไอ้นี่ไปนะโคไปนะกำลังไป
มันเที่ยวผมละ
ที่อยู่เบสมาตรงเดิมอ่ะที่เดิมที่เดิม
โอ้โหผม
ที่เดิมที่เราเนี่ยท็อปน่าจะไม่รอดแล้วมั้ง
ไม่รอดไม่รอด
อันนึงพี่ผมหิ้วอยู่
โอเคอยู่ไปนะ
มันไปทาง ไหนวะ
คนปั่นปะ ถ้าคนปั่นนะพี่
ไม่รู้อะ ไม่เห็น
พี่บูมเอาให้เสร็จเลยได้ไหม
มันจะไม่เสร็จอะดิ
อื้อหือ
นี่ไงมันมาเนี่ย มันกระทืบเครื่องว่ะ อ้าวไม้บ้านฟ้าเล่นไปแล้ว ไม่เสร็จว่ะเบสตรงนั้นอะ
โอ้แย่ว่ะแป๊บนึง
แต่ว่าไปซ้ำได้ไหมไปซ้ำได้ไหมเพราะว่าตรง
ผม ผมหิ้วผมหิ้วอยู่แป๊บนึง
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่บ้านใหญ่พี่ลากมาเล่นแบบว่านี่เลยตรงนี้เลย เฮ้ยไม่ได้เบสมันมา
โอ้โห
มันไปไล่เบสป่ะน่ะ
มันมา มันมาไล่ผมอ่ะ
มันไล่เบสนะ เดี๋ยวไปซ้ำเครื่องเดิมก่อน จะเสร็จปะเนี่ย โอ้ย
ฟุตดองเต็มเลยอะยังไม่ได้ตัดเลย
ฟุตลองฟุตเทจ
เออฟุตเทจดองเต็มเลย
ฟุตลองหิวเลย
ไม่ดองดองหมายถึงดอง
อ๋อฟุตดอง
ก็พูดอยู่ว่าฟุตดอง
โอ้โหชิบหายละ ครบไปนะมันน่าจะโอ้โห
เออ
แล้วมันก็จะกลับมาเครื่องนี้แต่พี่เอาให้เสร็จแล้วกัน
เอาให้เสร็จเลยพี่เอาให้เสร็จเลย
แต่น่าจะเปิดประตูไม่ได้ต้องช่วยเบสอะ
เอาให้เสร็จเอาพี่เอาให้เสร็จแล้วพี่ไปเปิดประตูก่อนนะพี่ค่อยกลับมาช่วยผม ได้ไหม
มันต้องไปช่วยก่อนอะมันต้องคิดว่าพี่ไปที่ประตูมันคิดว่าพี่ทิ้งแล้วตอนเนี้ย
มาแล้วจากพี่เบสด้วย
มันไม่อยู่นะ มันหายไปแล้ว
มันคิดว่าพี่ไปประตูแล้ว
มันมามันมามันกลับมาพี่มันกลับมา
เชื่อดิ บอลโล่นะบอลโล่นะบอลโล่นะไอ้นี่หน่อยนะ ติดปะติดบอลโล่ปะ
ไม่ติดอ่ะ
ไม่ไงเมื่อกี้มันตีพี่เบสตอนที่พี่ยังยกมาไม่สุด
ไม่ติด เฮ้ยเบสมันทางเดียวกัน เบสไปเปิดประตูได้ไหม
เฮ้ยมันเห็นผมเข้าตู้อะไปแล้วกู เฮ้ยเฮ้ยมันตีไม่โดน
เดี๋ยวตรง
โอ้
โอ้ย
พี่บูมเปิดประตูไว้99 ก่อนก็ได้
มันไปหาพี่แล้วมันไปหาพี่แล้ว
ไม่ทัน ไม่ทันไม่ทันไม่ทันยังไงก็ไม่ทัน
มันไปหาพี่แล้ว
โคไปนะพี่จะไปแตะให้นะ
รู้ได้ไงว่า
ถ้ามาประตูยังไงก็ไม่ทันเว้ย
มันมีบาร์บีคิวอ่ะมันเลยเห็น
มันต้องแขวนดิ
ไม่ดิ เออบาร์บีคิวมันต้องแขวนดิแล้วมันเห็นได้ไง
ไม่มี เบสโคไปนะ
เออผมดึงตัวเองอยู่ เฮ้ยมันกลับมามันกลับมาหิ้วปีกผมแล้วพี่
ไอจีอ่ะเอ้ย
บอกแล้วพี่ไปเปิด99ไว้
ถ้าเกิดว่ามันมาเมื่อกี้มันมาประตูพี่อยู่ดีเว้ย งั้นพี่ต้องหาหลุมอะ ฮิวปะ
อ๋อ
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
โอเคไม่น่าทัน พี่ไม่น่าทัน
มันไปแล้วมันไปแล้วพี่มันไปแล้ว
รอก่อนรอก่อนเผื่อทัน
มาไม่ได้ไม่ได้ ตายวะไม่ทันวะ
เดินอย่างเร็ว
พี่ล่วงแล้ววะไม่ได้แล้ว โอเค แม่งล่วงแล้ว แม่งเฝ้าหยองต้นเกมแม่งเฝ้าจนตายเลย
ไปต่อตาหน้าเลย